ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา 332 ราชกุมารอาตมภาพนั้นมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรกดฟันด้วยฟัน ใช้ลิ้นดันเพดานไว้แน่น ใช้จิตข่มขั้นจิต ทำจิตให้เร่าร้อน อาตมภาพนั้นก็กดฟันด้วยฟัน ใช้ลิ้นดันเพดานไว้แน่น ใช้จิตข่มขั้นจิต ทำจิตให้เร่าร้อน เมื่ออาตมภาพทำดังนั้น เหงื่อก็ไหลออกจากรักแร้ทั้งสองข้าง คนที่แข็งแรงจับคนที่อ่อนแอกว่าที่ศีรษะหรือที่คอ แล้วบีบคั้นรัดไว้ให้แน่น แม้ฉันใด อาตมภาพก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อกดฟันด้วยฟัน ใช้ลิ้นดันเพดานไว้แน่น ใช้จิตข่มขั้นจิต ทำจิตให้เร่าร้อน เหงื่อก็ไหลออกจากลักแร้ทั้งสองข้าง อาตมภาพปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่น ไม่ฟั่นเฟือน แต่เมื่ออาตมภาพถูกความเพียรที่ทนได้ยากนั้นเสียดแทงอยู่ กายของอาตมภาพก็กระวนกระวาย ไม่สงบระงับ 333 ราชกุมาร อาตมภาพจึงมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรบำเพ็ญฌาน อันไม่มีลมปราณเถิด อาตมภาพก็กลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากและทางจมูก เมื่ออาตมภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากและทางจมูก ลมก็ออกทางหูทั้งสองข้าง มีเสียงดังอู้อู้ ลมที่ช่างทองสูบมีเสียงดังอู้อู้แม้ฉันใด เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากและทางจมูก ลมก็ออกทางหูทั้งสองข้าง มีเสียงดังอู้อู้ฉันนั้นเหมือนกัน อาตมาภาพปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือน แต่เมื่ออาตมาภาพถูกความเพียรที่ทนได้ยากนั้นเสียดแทงอยู่ กายของอาตมาภาพก็กระวนกระวายไม่สงบระงับ อาตมาภาพจึงมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรบำเพ็ญฌานอันไม่มีลมปราณเถิด อาตมาภาพก็กลั้นลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ทั้งทางปากทางจมูกและทางช่องหู เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ทั้งทางปาก ทางจมูก และทางช่องหู ลมอันแรงกล้าก็เสียดแทงศีรษะ คนที่แข็งแรงใช้เหล็กที่แหลมคมแทงศีรษะ แม้ฉันใด เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากทางจมูก และทางช่องหู ลมอันแรงกล้าก็เสียดแทงศีรษะ ฉันนั้นเหมือนกัน อาตมาภาพปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่น ไม่ฟั่นเฟือน แต่เมื่ออาตมาภาพถูกความเพียรที่ทนได้ยากนั้นเสียดแทงอยู่ กายของอาตมาภาพก็กระวนกระวายไม่สงบระงับ อาตมาภาพจึงมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรบำเพ็ญฌานอันไม่มีลมปราณเถิด อาตมาภาพก็กลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากทางจมูกและทางช่องหู เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากทางจมูกและทางช่องหู ก็มีทุกขเวทนาในศีรษะอย่างแรงกล้า คนที่แข็งแรงใช้เชือกหนังที่เหนียวขันศีรษะ แม้ฉันใด เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากและทางจมูกและทางช่องหู ก็มีทุกขเวทนาในศีรษะอย่างแรงกล้าฉันนั้นเหมือนกัน อาตมาภาพปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่น ไม่ฟั่นเฟือน แต่เมื่ออาตมาภาพถูกความเพียรที่ทนได้ยากนั้นเสียดแทงอยู่ กายของอาตมาภาพก็กระวนกระวาย ไม่สงบระงับ อาตมาภาพจึงมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรบำเพ็ญฌานอันไม่มีลมปราณเถิด อาตมาภาพก็กลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากทางจมูกและทางช่องหู เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทั้งทางปากทางจมูกและทางช่องหู ลมอันแรงกล้าก็บาดในช่องท้อง คนฆ่าโคหรือลูกมือคนฆ่าโคผู้ชำนาญ ใช้มีดแล่เนื้อที่คมกรีดท้อง แม้ฉันใด เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออกทั้งทางปาก ทั้งทางจมูก และทั้งช่องหู ก็มีลมอันแรงกล้าบาดในช่องท้องฉันนั้นเหมือนกัน อาตมาภาพปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือน แต่เมื่ออาตมาภาพถูกความเพียรที่ทนได้ยากนั้นเสียดแทงอยู่ กายของอาตมาภาพก็กระวนกระวายไม่สงบระงับ อาตมาภาพจึงมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรบำเพ็ญฌานอันไม่มีลมปราณเถิด อาตมาภาพก็กลั้นลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ทั้งทางปากทางจมูกและทางช่องหู เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้า และลมหายใจออกทั้งทางปากทางจมูกและทางช่องหู ก็จะมีความกระวนกระวายในร่างกายอย่างแรงกล้า คนที่แข็งแรงสองคนจับแขน คนที่อ่อนแอกว่าคนละข้างย่าง ให้ร้อนบนหลุมถ่านเพลิง แม้ฉันใด เมื่ออาตมาภาพกลั้นลมหายใจเข้าและลมหายใจออกทั้งทางปาก ทางจมูกและทางช่องหู ก็มีความกระวนกระวายในร่างกายอย่างแรงกล้า ฉันนั้นเหมือนกัน อาตมาภาพปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือน แต่เมื่ออาตมาภาพถูกความเพียรที่ทนได้ยากนั้นเสียดแทงอยู่ กายของอาตมาภาพก็กระวนกระวายไม่สงบระงับ เทวดาทั้งหลายเห็นอาตมาภาพแล้วก็พากันกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมสิ้นพระชนแล้ว บางพวกกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมยังไม่ได้สิ้นพระชน แต่กำลังจะสิ้นพระชน บางพวกกล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมไม่สิ้นพระชน ทั้งจะไม่สิ้นพระชน พระสมณโคดมจะเป็นพระอรหันต์ การอยู่เช่นนี้เป็นวิหารธรรมของท่านผู้เป็นพระอรหันต์ 334 ราชกุมาร อาตมาภาพจึงมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรปฏิบัติด้วยอาการอดอาหารทุกอย่าง ขณะนั้นเทวดาทั้งหลายเข้ามาหาอาตมาภาพแล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านอย่าได้ปฏิบัติด้วยการอดอาหารทุกอย่าง ถ้าท่านจะปฏิบัติด้วยการอดอาหารทุกอย่าง ข้าพเจ้าทั้งหลายจะแทรก โอชาอันเป็นทิพย์เข้าทางขุมขนของท่าน ท่านจะได้ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยโอชานั้น จึงมีความดำริว่า เราปฏิญญาณว่าเราต้องอดอาหารทุกอย่าง แต่เทวดาเหล่านี้จะแทรกโอชา อันเป็นทิพย์เข้าทางขุมขนของเรา เราจะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยโอชานั้น การปฏิญญาณนั้นก็จะพึงเป็นมุสาแก่เรา อาตมาภาพจึงกล่าวห้ามเทวดาเหล่านั้นว่าอย่าเลย อาตมาภาพมีความดำริว่า ทางที่ดีเราควรกินอาหารให้น้อยลงน้อยลง เพียงครั้งละหนึ่งฝ่ายมือบ้าง เท่าเยื่อเมล็ดถั่วเขียวบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วพูบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วดำบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดบัวบ้าง อาตมาภาพจึงฉันอาหารน้อยลงน้อยลงเพียงครั้งละหนึ่งฝ่ายมือบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วเขียวบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วพูบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วดำบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดบัวบ้าง เมื่ออาตมาภาพฉันอาหารน้อยลงเพียงครั้งละ1ฝ่ายมือบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วเขียวบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วพูบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดถั่วดำบ้าง เท่าเยื่อในเมล็ดบัวบ้าง กายก็ซูบผอมมาก อวัยวะน้อยใหญ่ของอาตมาภาพจึงเป็นเหมือนเถาวัลย์ที่มีข้อมาก หรือเถาวัลย์ที่มีข้อดำ เนื้อสะโพกก็ลีบเหมือนกลีบเท้าอูฐ กระดูกสันหลังก็พุนเป็นหนาเหมือนเถาวัลย์ ซี่โครงสองข้างขึ้นสะพรั่ง เหมือนกลอนศาลาเก่า ดวงตาทั้งสองก็ลึกเข้าไปในเบ้าตา เหมือนดวงดาวปรากฏอยู่บนบ่อน้ำลึก หนังบนศีรษะก็เหี่ยวหด เหมือนลูกน้ำเต้า ที่เขานำมาตัดขณะยังดิบ ต้องลมและแดดเข้าก็เหี่ยวหดไป เพราะเป็นผู้มีอาหารน้อยนั้น อาตมาภาพคิดว่าจะลูบพื้นท้อง ก็จับถึงกระดูกสันหลัง คิดว่าจะลูบกระดูกสันหลัง ก็จับถึงพื้นท้อง เพราะพื้นท้องของอาตมาภาพแนบติดจนถึงกระดูกสันหลัง อาตมาภาพคิดว่าจะถ่ายอุจจาระหรือถ่ายปัสสาวะ ก็ส่วนเซล้มลงณที่นั้น เมื่อจะให้กายสบายบ้าง จึงใช้ฝ่ามือลูบตัว ขนทั้งหลายที่มีราก เน่าก็หลุดร่วงจากกาย เพราะเป็นผู้มีอาหารน้อย มนุษย์ทั้งหลายเห็นอาตมาภาพแล้ว ก็กล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมดำไป บางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมไม่ดำเพียงแต่คล้ำไป บางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า ไม่ดำไม่คล้ำ เพียงแต่พร้อยไป เรามีผิวพรรณบริสุทธิ์เปล่งปลั่ง เพียงแค่เสียผิวไป เพราะเป็นผู้มีอาหารน้อยเท่านั้น 335 ราชกุมาร อาตมาภาพนั้นมีความดำริว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีต เสวยทุกขเวทนากล้าแข็ง หยาบเผ็ดร้อน ที่เกิดขึ้นเพราะความเพียร ทุกขเวทนานั้นอย่างยิ่งก็เพียงเท่านี้ไม่เกินกว่านี้ไป สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคต เสวยทุกขเวทนากล้าแข็ง หยาบเผ็ดร้อน ที่เกิดขึ้นเพราะความเพียร ทุกขเวทนานั้นอย่างยิ่งก็เพียงเท่านี้ ไม่เกินกว่านี้ไป สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในปัจจุบัน เสวยทุกขเวทนากล้าแข็ง หยาบ เผ็ดร้อน ที่เกิดขึ้นเพราะความเพียร ทุกขเวทนานั้นอย่างยิ่งก็เพียงเท่านี้ ไม่เกินกว่านี้ไป แต่เราก็ยังไม่ได้บรรลุญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ วิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ ด้วยทุกขกิริยาอันเผ็ดร้อนนี้ จะพึงมีทางอื่นเพื่อการตรัสรู้บ้างไหม อาตมาภาพจึงมีความดำริว่า เราจำได้อยู่ เมื่อคราวงานของท้าวสักกะอธิบดีซึ่งเป็นพระราชบิดา เรานั่งอยู่ใต้ต้นว่าอันร่มเย็น ได้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ ทางนั้นพึงเป็นทางแห่งการตรัสรู้หรือหนอ อาตมาภาพมีความรู้แจ้งที่ตามระลึกด้วยสติว่า ทางนั้นเป็นทางแห่งการตรัสรู้ อาตมาภาพจึงมีความดำริว่า เรากลัวความสุขที่เว้นจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายหรือ อาตมาภาพก็ดำริว่า เราไม่กลัวความสุขที่เว้นจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายเลย ราชกุมารอาตมาภาพจึงมีความดำริต่อไปว่า เราผู้มีกายซูบผอมมากอย่างนี้ จะบรรลุความสุขนั้นไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ทางที่ดีเราควรกินอาหารหยาบ คือข้าวสุกและขนมกุมมาศ อาตมาภาพก็ฉันอาหารหยาบคือข้าวสุกและขนมกุมมาศ ครั้งนั้นภิกษุปัญจวัคคีย์เฝ้าบำรุงอาตมาภาพ ด้วยหวังว่าพระสมณโคดมบรรลุธรรมใด จะบอกธรรมนั้นแก่เราทั้งหลาย เมื่อใดอาตมาภาพฉันอาหารหยาบ คือข้าวสุกและขนมกุมมาศ เมื่อนั้น ภิกษุปัญจวัคคีย์นั้นก็เบื่อหน่าย จากไปด้วยเข้าใจว่า พระสมณโคดมมักมาก คลายความเพียรเวียนมาเพื่อเป็นผู้มักมากเสียแล้ว ฌานสี่และวิชาสาม 336 ราชกุมารอาตมาภาพฉันอาหารหยาบให้ร่างกายมีกำลัง สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ เพราะปีติจางคลายไป มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยสาวกทั้งหลายสรรเสริญว่า มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขเพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองอ่อนเหมาะแก่การใช้งาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ อาตมาภาพนั้นน้อมจิตไปเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือหนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้าง อาตมาภาพระลึกชาติก่อนได้หลายชาติพร้อมทั้งลักษณะทั่วไป และชีวประวัติอย่างนี้ อาตมาภาพได้บรรลุวิชาที่หนึ่งนี้ ในปฐมยามแห่งราตรี กำจัดอวิชชาได้แล้ว วิชาก็เกิดขึ้น กำจัดความมืดได้แล้วความสว่างก็เกิดขึ้น เหมือนบุคคลผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจอยู่ เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดพองไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปราศจากความเศร้าหมองอ่อน เหมาะแก่การใช้งาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ อาตมาภาพนั้นน้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณ เห็นหมู่สัตว์กำลังจุติ กำลังเกิด ทั้งชั้นต่ำและชั้นสูง งามและไม่งาม เกิดดีและเกิดไม่ดี ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ รู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม อาตมาภาพได้บรรลุวิชาที่สอง นี้ในมัชฌิมยามแห่งราตรี กำจัดอวิชชาได้แล้ว วิชาก็เกิดขึ้น กำจัดความมืดได้แล้วความสว่างก็เกิดขึ้น เหมือนบุคคลผู้ไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ เมื่อจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปราศจากความเศร้าหมองอ่อนเหมาะแก่การใช้งาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ อาตมาภาพนั้นน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณ รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้นิทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้อาสวะสมุทัย นี้อาสวะนิโรธ นี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่ออาตมาภาพรู้เห็นอยู่อย่างนี้ จิตก็หลุดพ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ และวิชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ราชกุมารอาตมาภาพบรรลุวิชาสามนี้ในปัจฉิมยามแห่งราตรี กำจัดอวิชชาได้แล้ว วิชาที่เกิดขึ้นกำจัดความมืดได้แล้ว ความสว่างก็เกิดขึ้น เหมือนบุคคลผู้ไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ ทรงมีความขวนขวายน้อย 337 ราชกุมารอาตมาภาพนั้นได้มีความดำริว่า ธรรมที่เราได้บรรลุแล้วนี้ลึกซึ้งเห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก สงบประณีตไม่เป็นวิสัยแห่งตรรกะ ละเอียด บัณฑิตเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ส่วนหมู่ประชาผู้รื่นรมด้วยอาลัย ยินดีในอาลัยเพลิดเพลินในอาลัย ฐานะของหมู่สัตว์ผู้รื่นรมในอาลัย ยินดีในอาลัยเพลิดเพลินในอาลัยนี้ย่อมเป็นสิ่งที่เห็นได้ยาก กล่าวคือหลักอิทัปปัจจยตา ความที่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นปัจจัย ของสิ่งนี้ หลักปฏิจจสมุปบาทการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกัน อาศัยกันจึงเกิดมี ถึงแม้ฐานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ยากนัก กล่าวคือความสงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสงัด ทิ้งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหาวิราคะ นิโรธนิพพาน แต่ถ้าเราพึงแสดงธรรมและผู้อื่นจะไม่เข้าใจซึ้งต่อเรา ข้อนั้นจะพึงเป็นความเหน็ดเหนื่อยเปล่าแก่เรา จะพึงเป็นความลำบากเปล่าแก่เรา อันหนึ่งเล่า คาถาอันน่าอัศจรรย์เหล่านี้ ที่ไม่เคยสดับมาก่อนได้ปรากฏแก่เราว่า บัดนี้เรายังไม่ควรประกาศธรรมที่เราบรรลุด้วยความลำบาก เพราะธรรมนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ถูกราคะและโทสะครอบงำจะรู้ได้ง่าย แต่เป็นสิ่งที่พาทวนกระแส ละเอียดลึกซึ้ง รู้ได้ยากประณีต ผู้กำหนัดด้วยราคะ ถูกกองโมหะคุ้มห่อไว้ จักรู้เห็นไม่ได้ ราชกุมารเมื่ออาตมาภาพพิจารณาดังนี้ จิตก็น้อมไปเพื่อความขวนขวายน้อย มิได้น้อมไปเพื่อแสดงธรรม สหบดีพรหมอาราธนาแสดงธรรม 338 ครั้งนั้นสหบดีพรหมทราบความดำริในใจของอาตมาภาพด้วยใจของตนจึงได้มีความรำพึงว่า ท่านผู้เจริญ โลกจะฉิบหายหนอ โลกจะพินาศหนอ เพราะตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงน้อมพระทัยไปเพื่อความขวนขวายน้อย มิได้น้อมพระทัยไปเพื่อทรงแสดงธรรม ลำดับนั้นสหบดีพรหมอันตรธานจากพรหมโลกมาปรากฏณเบื้องหน้า อาตมาภาพเปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้า แล้วห่มอุตราสงเฉวียงบ่า ประนมมือมาทางทิศที่อาตมาภาพอยู่ ได้กล่าวกับอาตมาภาพว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดแสดงธรรม ขอพระสุคตเจ้าได้โปรดแสดงธรรม เพราะสัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีในดวงตาน้อยมีอยู่ สัตว์เหล่านั้นจะเสื่อมเพราะไม่ได้สดับธรรมสัตว์เหล่านั้นจะเป็นผู้รู้ทั่วถึงธรรม สหบดีพรหมได้ทูลอาราธนาดังนี้ แล้วได้ทูลเป็นคาถาประพันธ์ต่อไปว่า ในกาลก่อนธรรมที่ไม่บริสุทธิ์ อันคนที่มีมนทินคิดค้นไว้ปรากฏในแคว้นมคธ พระองค์โปรดทรงเปิดประตูอมตะธรรมนั้นเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายจงฟังธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปราศจากมลทินได้ตรัสรู้แล้วตามลำดับ ข้าแต่พระองค์ผู้มีปัญญาดี มีพระสมันตจักษุ บุรุษผู้ยืนอยู่บนยอดเขาศิลาล้วน พึงเห็นหมู่ชนได้โดยรอบฉันใด พระองค์ผู้หมดความโศกแล้ว โปรดเสด็จขึ้นสู่ปราสาทคือธรรม จักได้เห็นหมู่ชนผู้ตกอยู่ในความเศร้าโศก และถูกชาติชราครอบงำได้ชัดเจนฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้มีความเพียร ผู้ชนะสงคราม ผู้นำหมู่ ผู้ไม่มีหนี้ ขอพระองค์โปรดลุกขึ้นเสด็จจาริกไปในโลก ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์โปรดทรงแสดงธรรม เพราะสัตว์ทั้งหลายจักเป็นผู้รู้ทั่วถึงธรรม เวนยสัตว์เปรียบด้วยดอกบัว 339 ราชกุมารดังนั้นอาตมาภาพรับคำทูลอาราธนาของพรหม และเพราะอาศัยความกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย จึงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ เมื่อตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุได้เห็นสัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีในดวงตา น้อย มีธุลีในดวงตามาก มีอินทรีย์แก่กล้ามีอินทรีย์อ่อน มีอาการดี มีอาการทราม สอนให้รู้ได้ง่าย สอนให้รู้ได้ยาก บางพวกเห็นปรโลกและโทษว่าเป็นสิ่งน่ากลัว บางพวกเห็นปรโลกและโทษว่าเป็นสิ่งไม่น่ากลัว ในกออุบล ในกอปทุม หรือในกอบุญทริก ดอกอุบลดอกปทุมดอกบุญทริก บางดอกที่เกิดในน้ำ เจริญในน้ำ ยังไม่พ้นน้ำ จมอยู่ใต้น้ำ ดอกอุบล และ มีน้ำหล่อเลี้ยงไว้ ดอกปทุม ดอกบุญทริก บางดอกก็เกิดในน้ำ เจริญในน้ำ อยู่เสมอน้ำ ดอกอุบลดอกปทุมดอกบุญทริก บางดอกที่เกิดในน้ำ เจริญในน้ำ อยู่พ้นน้ำ ไม่แตะน้ำ แม้ฉันใด อาตมาภาพเมื่อตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ ได้เห็นสัตว์ทั้งหลายที่มีธุลีในดวงตาน้อย มีธุลีในดวงตามาก มีอินทรีย์แก่กล้า มีอินทรีย์อ่อน มีอาการดีมีอาการทราม สอนให้รู้ได้ง่าย สอนให้รู้ได้ยาก บางพวกเห็นปรโลกและโทษว่าเป็นสิ่งน่ากลัว บางพวกเห็นปรโลกและโทษว่าเป็นสิ่งไม่น่ากลัว ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ลำดับนั้นอาตมาภาพได้กล่าวคาถาตอบท้าวสหบดีพรหมว่า พรหม สัตว์เหล่าใดมีโสตประสาท จงปล่อยศรัทธามาเถิด เราไม่ได้ปิดประตูอมตะธรรมสำหรับสัตว์เหล่านั้น แต่เรารู้สึกว่าเป็นการยากลำบาก จึงไม่คิดจะแสดงธรรมอันประณีต ที่เราคล่องแคล่วในหมู่มนุษย์ ทรงรำพึงถึงผู้ควรรับธรรมเทศนา 340 ราชกุมาร ครั้งนั้น สหบดีพรหมทราบว่า พระผู้มีพระภาคได้ทรงประทานโอกาส เพื่อจะแสดงธรรมแก่เราแล้ว จึงถวายอภิวาทอาตมภาพ กระทำประทักษิณแล้วหายจากไปที่นั้น ราชกุมารอาตมภาพดำริว่า เราควรแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจะรู้ธรรมนี้ได้ฉับพลัน และดำริต่อไปว่า อาราลดาบสกลมโคตนี้ เป็นบัณฑิตฉลาดเฉียบแหลม มีปัญญา มีธุลีในดวงตาน้อยมานาน ทางที่ดีเราควรแสดงธรรมแก่อาราลดาบสกลมโคตก่อน เธอจักรู้ธรรมที่ได้ฉับพลัน ครั้งนั้นเทวดาองค์หนึ่งเข้ามาหาอาตมาภาพแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาราลดาบสกลมโคต ทำกาละได้7 วันแล้ว อันหนึ่งอาตมาภาพได้เกิดญาณทัศนะขึ้นว่า อาลารดาบสกลมโคต ทำกาละได้7 วันแล้วจึงดำริว่า อาลารดาบสกลมโคต เป็นผู้ที่มีความเสื่อมจากคุณอันยิ่งใหญ่แล้วหนอ เพราะถ้าเธอได้ฟังธรรมนี้ ก็จะพึงรู้ได้ฉับพลัน อาตมาภาพจึงดำริว่า เราควรแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจะรู้ทั่วถึงธรรม นี้ได้ฉับพลัน จึงดำริต่อไปว่า อุทกดาบสรามบุตรนี้ เป็นบัณฑิต ฉลาดเฉียบแหลม มีปัญญา มีธุลีในดวงตาน้อยมานาน ทางที่ดีเราควรแสดงธรรมแก่อุทกดาบสรามบุตรก่อน เธอจะรู้ธรรมนี้ได้ฉับพลัน ลำดับนั้นเทวดาองค์หนึ่งเข้ามาหาอาตมาภาพแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุทกดาบสรามบุตรได้ทำกาละเมื่อวานนี้ อันหนึ่ง อาตมาภาพได้เกิดญาณทัศนะขึ้นว่า อุทกดาบสรามบุตรได้ทำกาละเมื่อวานนี้ จึงดำริว่า อุทกดาบสรามบุตรเป็นผู้มีความเสื่อมจากคุณอันยิ่งใหญ่แล้วหนอ เพราะถ้าเธอได้ฟังธรรมนี้ เธอจะพึงรู้ได้ฉับพลัน